สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ map ใหม่นะครับ map ชื่อว่า Breeze ที่นำเข้ามานะฮะ <coughs> คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่อธิบายไปได้ part นะครับ patch ใหม่ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มจาก ฝั่งรับก่อนนะครับว่า มีเริ่มมาตรงไหน start map อะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม
30 seconds left.
No workers, mate. Just keep it up.
โอเค อันนี้คือจุด defender spawn นะครับ ถ้าดูในแผนที่ ปึ๊บ พอเริ่มมาเนี่ย เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้มันเหมือน เป็นทางสวิตช์นะครับ เป็น มีประตูสวิตช์ แล้วเป็น connector ครับ เดี๋ยวจะมาดูตรงนี้อีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ bomb A ก่อนนะครับ ตรงนั้นม่านมันจะปิดอยู่นะครับ เริ่มมาที่ bomb A อันนี้ คือ bomb site A
I got yous, okay?
map นี้ map ค่อนข้างใหญ่นะ ที่ลองไปดูมารอบหนึ่งละ ดูในไลฟ์นะครับ แล้วนี้เอามาอัดคลิปลง YouTube นะ ก็คือเริ่มมาเราจะมีโอกาสสำหรับฝั่งรับก็จะมีโอกาส set up พวก Sentinel หรือว่าเตรียมพร้อมก็อยู่บริเวณนี้ แล้วถ้าเราเปิดประตูไปตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นทาง connector ที่บอกตอนแรกนะครับ ที่จากจุดdefender เอ้ย defender spawn นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดปะทะแล้วนะครับ เท่าที่พี่ดูนะครับ นี่ attacker spawn ใช่ไหมครับ เริ่มมาปุ๊บเนี่ยวิ่งมาเนี่ย มันจะมาบรรกับฝั่งรับเนี่ย ถ้าม่านเปิดอ่ะ มันจะมาบรรจบกับตรงนี้ครับ ประมาณตรงนี้ ตรงนี้มีทาง ถ้าใครดูในtrailer จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีการยิงกัน ตรงเนี้ยที่วิ่งผ่านอ่ะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ จุดปะทะนะครับ แล้วก็อีกจุดที่เด็ดเลย แบบนี้ ตรงนี้ครับผม มันมีรูลงฮะ หรือปล่อยนกลงไปก็ได้ครับผม ปล่อยนกลงไปปุ๊บประตูก็เปิดปะ ทุก skill นะครับ skill passive ของโยรูนะครับ
30 seconds left.
น้ำแข็ง Boom Bot ของเลสนะครับ คือปล่อยลงไปปุ๊บตรงนี้มันตก มันเปิดตลอดนะครับ เนี่ยถ้าเปิดประตูก็เปิดครับ สักพักมันก็ปิดครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงกลางนะครับ ตรงกลางเป็นจุดปะทะเหมือนกัน
10 seconds left.
เดี๋ย วจะมาพูดถึงตรงกลาง ทีครับ
I feel something over there.
โอเค
Can't place it. Like us, but
ตรงกลางเริ่มมาเราไม่สามารถ
different.
ไปยึดโซนพื้นที่ตรงกลางได้นะครับเพราะมันก็จะติด barrier ไว้เหมือนกันเห็นปะ ปึ๊บเดี๋ยวเราไปที่ bomb B ก่อนม่านเปิดนะครับ bomb B ม่านจะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เห็นปะ
Watching this spot.
ก็ใครเล่น Sentinel หรือ set up อะไรก็จะมา set up เตรียมตรงนี้ได้มีให้ติดตรงติด trap ตรงนี้มีหมดนะครับ
Here.
แล้วก็เตรียมตัวในเชิงใน site เขาจะมานี้ดูรอบ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีมุมแอบให้เล่น ข้าง site พี่บอกเลยว่า เล่นยากจัด Sentinel Cypher Killjoy แบบนี้ ไม่แทบจะไม่มีที่ให้เล่นเลยติดกล้องก็ติดแบบต้องติดต่ำๆมาติดสูงๆไม่ได้ bomb หมายถึง bomb B นะแต่ bomb A ยังพอมีจุด อาจจะติด trap ตรงนี้นะครับการ connector B เข้าอะไรประมาณนี้ครับ B connect แล้วก็จะมี โอเคเดี๋ยวมาพูดถึงตรงกลาง เมื่อกี้ ที่ให้ดูว่าตรงกลางนะครับมีม่านปิดตรงนี้ใช่ไหม พอม่านเปิดปุ๊บทีนี้เราก็จะเป็นจุดปะทะละ ฝั่งโจรเขาก็ปิดประมาณตรงนี้เหมือนกัน คือตรงนี้ก็ต้องชิงพื้นที่กันแล้วว่าใครจะ control ตรงกลางได้อะไรเงี้ย ถ้า control ได้มันก็จะแบบ ได้เปรียบหน่อย โยกได้มีตรงนี้ก็เรียกว่า elbow ใน map มีทุกแบบผม elbow
30 seconds left.
ตรงนี้จะเป็นจุดปะทะของฝั่งบุกเหมือนกันแต่พี่ดูลายวิ่งมาละฝั่งบุกจะถึงก่อนนะครับตรงนี้ ถ้าฝั่งรับอะสมมติม่านปิดใช่ปะจะมาเก็บ op เนี่ย control ค่อนข้างยากอาจจะต้องใช้ skill molly หรืออะไรในการ control op
10 seconds left.
control op ยากอยู่สำหรับ bomb B นะ ฝั่งบุกน่าจะถึงก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูลายวิ่งฝั่งบุกนะจะดูฝั่งรับให้หมดก่อน มาดู op ฝั่ง A นะเมื่อกี้ลืมดู เวลา หมดก่อน
Well, I reckon morale's going to be pretty low over there.
เมื่อกี้ลืมดู op ฝั่ง A นี่ครับ ฝั่ง A
Shut and lock the door.
Op ฝั่ง A โห อันนี้คือ Attacker Spawn Op ฝั่ง A น่าจะแบบ น่าจะ feel ประมาณ A ลองด่านบายนะครับผม น่าจะเก็บได้แบบพอดีอะ แบบเก็บเสร็จปุ๊บหรือเก็บช้านิดนึงฝั่งบุกมาถึงพอดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะลองย้ายไปฝั่งบุกดูนะครับ ฝั่งรับก็จะประมาณนี้นะครับ
30 seconds left.
Another fight?
โอเค
Clean slate.
อ่ะเดี๋ยวมาดู
Let's leave whatever happened in the past.
ม่านที่เป็นปิดไว้นะครับเริ่มจาก A ก่อน <coughs> เฮ้ย
Well, I mean, someone's got to grab the spike, right?
ไม่ ว่ะ คือ op ของ map นี้นะผมเอื้อต่อฝั่งบุกมากๆนะครับ ฝั่งรับน่าจะลำบากหน่อยในการ control op นะเห็นปะ ตรงนี้ก็ถึงละเนี่ย
Don't let me down now, yeah?
เฮ้ย พี่ โห control ตรงนี้ยากจัด ที่เมื่อกี้พี่บอกว่า ฝั่งปะทะ นะไอ้ฝั่งรับน่าจะมาถึงตรงนี้ก่อนใช่ปะ สรุปฝั่งบุกสามารถขึ้นมาได้ก่อนนะผมเพราะว่าฝั่งรับอะมามันปิดครับตรงเนี้ย คือโผล่มาก็คือฝั่งบุกก็คือ ถึงตรงนี้แล้วอะ
Here.
น่าจะเดือดอยู่ครับตรงนี้ แล้วตรงนี้สำคัญด้วยถ้ายึดตรงนี้ได้แบบ มันมีโยกไปตรงกลางเปิดประตูบอมเอโดนรวบนะ ถ้าเสีย control ตรงนี้คือ ถ้าเสียตรงนี้โดน smoke ปิดตรงนี้แล้วถ้ายึดตรงนี้ได้ แล้วเปิดประตูมา bomb A แล้วคือ bomb A เข้าสองทางคือจบเลยนะผม โห น่าจะ นรกฝั่งรับครับผม bomb A ตรงฝั่งบุก bomb A ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงกลาง
30 seconds left.
เมื่อกี้ตรงกลางม่านมันอะไรวะ
10 seconds left.
เนี่ยน่าจะเหลืออยู่ครับตรงนี้เดี๋ยวพอแมปมาลองไปเล่นกันดูตรงนี้
Here. We know what we're doing.
มาดู ตรงกลาง
Trust each other and we'll be fine.
ตรงกลางก็จะพอๆกับฝั่งรับครับฝั่งรับก็จะ ปิดตรงนี้ใช่ไหม
Look, I know. Here.
น่าจะถึงพอๆกันตรงกลาง
Here.
แต่ว่าฝั่งรับเนี่ยสามารถแบบมาชาร์จตรงนี้ได้ค่อนข้างใกล้เลยคือปะทะแบบ
Here.
เร็วมาก
Here.
นะ คือแบบโผล่มาก็คือถึงเลยตรงเนี้ย ถึงเลยนะผมพอม่านเขาอยู่ตรงเนี้ย
Here.
คือออกม่านมาเจอกันเลยอะ นะตรงนี้ก็จุดปะทะ ถ้าตรงนี้ไม่มีหรือโดนสโมกก็ว่าทีก็ตรงนี้
Here.
ตรงนี้ก็จะโผล่มารอแน่นอน
Here.
จุดสตาร์ทเหมือนกันของฝั่งรับ คร่าวๆตรงกลางก็น่าจะประมาณนี้ครับแล้วก็มาสตาร์ทจากตรงนี้ได้ด้วยมาจาก elbow ตรงนี้ตอนแรกก็มีม่านปิดเหมือนกัน ปึ๊บ ลัสมา ก็จะมาเจอกับตรงนี้ครับ
Here.
แต่ตรงนี้จะถึงก่อนนะครับฝั่งรับจะถึงก่อนมารอ
Here.
พี่มาจะเสียเปรียบตรงนี้ แต่พี่ลองเอาตัว smoke มา smoke ตรงนี้ดูแล้วนะผม Omen smoke ตรงนี้ไม่มิดนะครับ มีรูนิดนึง ไม่รู้ว่า smoke ไม่ดีหรือเปล่านะแต่มันกว้างมากเลยนะ คือ map เนี้ย smoke Omen แบบพยายามดูหลายจุดแล้วนะ ไม่มิดครับผม ไม่มิด
30 seconds left.
ตรงนี้ Brim อาจจะมิดนะ
Here.
ไม่รู้ว่า Brim ใหญ่กว่าหรือเปล่า ไม่ได้เล่น controller เดี๋ยวลองเลยดีกว่า แต่ Omen ไม่มิด
10 seconds left.
สมมติถ้าแบบอะอย่างเราจะลวกเข้า B อย่างเงี้ย ถ้า smoke ตัวนี้ไม่มิดอะโดนยิงหลังนะครับ เพราะตรงนี้มันเป็น B connector นะ
I'll teach them to respect their elders. My ult's ready. You know what to do.
แต่คือ map นี้ Brim เล่นยากจริงครับ พี่ไปลองมาแล้ว
Smoke's down.
ไม่มิดครับผม คือ map ไม่เอื้อต่อตัว smoke เลยครับ มันต้องแบบ ยากอะ Omen ก็ไม่มิดครับ ลองละที่แบบจะไหลเข้าตรงเนี้ยเนี่ยคือสมมติอย่างถ้าคนคุม bomb B เงี้ยถ้ามันโดนเข้าสองทางมันจะโดนกดดันไงมันจะเล่นยาก ถ้าตรงกลางรั่วคือ bomb B โดนรั่วก็คือจบเลย เล่นยากคนใน bomb B เดี๋ยวจะดู
30 seconds left.
op ตรงหน้า B นะครับ ว่าใครถึงก่อน ลองคำนวณลายวิ่ง
Who am I kidding? My knees are gonna kill after this.
ถ้าฝั่งรับสตาร์ตตรงนี้ โอ้โห control ลูกแก้วยากครับผม เดือดเดือดเลยอะอารมณ์ประมาณ Split B main อะอารมณ์เดียวกันครับ op ลูกนี้
Together!
พี่มาจะเก็บ ก็คือเจอเลยอะลอง smoke
Launching smoke.
ก็มิดอยู่ถ้าจะเก็บ แต่ก็อันตรายครับผมตรงนี้ อันตรายที่จะเก็บ ยากมาก ก็น่าจะประมาณนี้นะผม ให้ดูมุมสูง ประมาณนี้แมปค่อนข้างสวยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะฝาก รูปท้ายคลิปไปนะฮะ ประทับใจสุดแล้วผมตั้งแต่มาดูแมปนี้นะครับ ตรงนี้ ไม่รู้ว่า ทำมาทำไมเหมือนกันตรงนี้ ก่อนจะจากลา อ่ะ ภาพที่ประทับใจสูงแบบนี้โอเคก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับใครชอบใครอะไรก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับผม